สวัสดีครับ มาพบกับผมนายนนท์เรื่องเล่า วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง สมิงเจ้าป่า เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญทุกท่านไปรับฟังได้เลยครับณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านห่างไกลจากความเจริญ เป็นหมู่บ้านชนบทเล็กๆ หมู่บ้านที่นี่ คนอาศัยกันเองมาก และ อยู่อย่างสงบสุข โดยที่ไม่มีอะไรมารบกวน หรือไม่มีสิ่งใด มาก้าวก่ายกับหมู่บ้านนี้ เพราะมีผู้ดูแล เป็นผู้นำที่ดีอยู่ จนอยู่มาวันหนึ่ง ชาวบ้านคนหนึ่ง มาบอกข่าวร้ายว่า มีเสือสมิงออกอาละวาด บอกชาวบ้านทุกคน ตอนนี้ สถานการณ์หมู่บ้าน อยู่ในสถานการณ์เลวร้ายทุกขณะ และชาวบ้าน ก็ตกใจกับข่าวลือนี้ที่ได้ยิน จนมีอยู่คนหนึ่งเขาได้ยินเรื่องราวนี้ แล้วก็เห็นกับตาตัวเอง จนอยู่มาวันหนึ่ง เขาไปหาหน่อไม้ป่า ที่ป่าแห่งหนึ่ง ที่มีแต่ป่าและต้นไม้รกทึบ และเขาก็ไปเจอสัตว์ตัวหนึ่งที่มันน่ากลัว และก็ตาแดง เขาหาหน่อไม้จนค่ำมืด เขา โดน ฆ่าโดยที่ไม่ปราณี เสือตัวนั้นได้ขย่ำเขา และได้ทำร้ายเขา จนถึงชีวิต จนรุ่งเช้าผู้ใหญ่บ้าน จึงได้มานัดประชุมกัน บอกว่า สาเหตุที่ชาวบ้านคนนั้นตาย มันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องราว ที่ไอ้เหม่ง มันมาเล่าให้ฟังแน่ๆเลย ผู้ใหญ่บ้านตอบ และชาวบ้านคนอื่นก็บอกว่า แล้วเราจะทำยังไง ให้แบบเนี้ย มัน ไม่มีซะละ ถามผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ตอบว่า อ๋อ เราต้องหาทางจัดการมัน ไม่ให้มันทำร้ายชาวบ้านไปมากกว่านี้ จนวันต่อมา มันมีเหตุการณ์ เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง จนอยู่วันหนึ่ง มีชาวบ้านคนหนึ่ง กำลังเข้าไปหา ล่าสัตว์ที่ ป่า แล้วก็ ไปเจอกับเสือสมิง เป็นนายพรานนี่แหละ ไปกลางดึก และไปเตรียม นั่งห้าง อยู่ข้างบนต้นไม้ ดึกดึกดื่นดื่น พอเฝ้าไป พอเขา คอยดูตะวันลับขอบฟ้า ไปเรื่อยๆ ตอนดึกๆกำลังจะมืดแล้ว นั่นแหละ ไปเจอเงาหนึ่งตะคุ่มตะคุ่ม อยู่ที่ ข้างล่าง มองลงไป เห็นเป็นคน หรือว่าหญิงสาว หญิงสาวคนนั้นได้เรียกนายพราน พี่ลงมาช่วยหน่อยได้รับบาดเจ็บ นายพรานคนนั้น ก็มองอยู่นาน เอะใจว่า ผู้หญิงคนนี้จะมาอยู่ตรงนี้ทำไม ก็ในเมื่อ ที่นี่มันป่าไม่ใช่เหรอ แล้วมันเป็นอาณาเขตที่คนเข้ามายากด้วย นายพรานพูด แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ตอบอีกว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ยังพูดคำเดิมอย่างนั้นซ้ำๆ แล้วก็ ไม่มีทางหยุดพูด แต่ถึงอย่างนั้น นายพรานเขาไม่คิดอย่างนั้นแน่ นายพรานเขา ตัดสินใจ ที่จะไม่ลงไป แล้วก็คอยเอาปืนจี้ ลงไปที่ผู้หญิงคนนั้น แล้วก็จะเตรียมยิง หลังจากนั้น ไม่กี่ชั่วโมง นายพรานก็ลั่นไก พอลั่นไกเสร็จ ผู้หญิงคนนั้นก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานร้องทุรนทุราย และ ผู้หญิงคนนั้นก็กลายร่างเป็นเสือสมิง นายพรานคนนั้นก็บอกว่ากูนึกแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ นายพรานคนนั้นก็ยิงกระหน่ำพอยิงกระหน่ำเสร็จ เสือสมิงตอนนั้น จะปีนขึ้นมาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ปีนขึ้นมา ก็หนีไป จนรุ่งเช้า นายพรานคนนั้น ได้กลับ เดินทาง ไปอีกครั้งหนึ่ง จนตอนนั้นได้ไปเจอหมู่บ้าน ที่ผมพูดถึง และ เขาก็ไปเจอชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อนและทุกข์ใจ เขาจึงเข้าไปถามชาวบ้านว่า เพราะเขาเห็นชาวบ้านคุยกันเรื่องอะไรเขาก็เลยเข้าไปถามเพื่อหายสงสัย แค่นั้นเอง เขาถามว่า นี่ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ นายพรานตอบ ชาวบ้านตอบว่า อ๋อพอดีว่ามีข่าวลือเสือสมิงออกอาละวาดมันกิน คนในหมู่บ้านเราไป2 คนละ สภาพศพไปดูไม่ได้เลยน่ากลัว นายพรานได้ยินดังนั้น เพราะเหตุการณ์ที่เขาเจอเมื่อคืนนี้และหญิงสาว ก็คือเสือสมิงนั่นแหละ แล้วเขาก็ตอบว่า ผมก็ไปเจอมาเหมือนกัน โชคดีนะที่ผมไม่หลงกลมัน ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยเหรอ เพราะนายพรานคนนี้มีวิชาอาคมแก่กล้า สามารถปราบเสือสมิงได้ และโค่นเสือสมิงได้ เอ๊ะ มีคนคนหนึ่งตอบว่า นี่ เองไปเจอมาเหรอ ใช่ ผมไปเจอมาเอง และผมก็ เห็นเองด้วย นายพรานคนนั้นพูด ผมน่ะ จัดการมันด้วยตัวเอง แล้วมันก็ได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้มันคงหนีไปได้ไม่ไกลมันคงมาซ่อนตัว อยู่ที่นี่ก็ได้ พอพูดดังนั้น ชาวบ้านคนพวกนั้น ก็ตกใจ กันหมด และนายพรานคนนั้นก็บอกว่าใจเย็นๆรวมทั้งกำนันและนายพรานพูด ยังไง พ่อหนุ่มคนนี้ ได้มาที่นี่แล้ว เราก็ ให้เขาจัดการซะเลยสิ เราก็ไปแค่หานายพรานมา และจัดการมันก็แค่นั้น เอาจริงเหรอกำนัน ก็ใช่เลยสิ เราต้องหาทางจัดการมัน ไม่เหลือ ก็เท่านั้นเอง หลังจากนั้นชาวบ้านก็ร่วมประชุมกันไปคัดเลือกนายพรานมา นายพราน ทุกคนนั้นมีวิชาอาคมแก่กล้ากันหมด หลังจากวันนั้น ก็ทุกคน พาเข้าไปในป่า และไปส่งนายพราน พอส่งนายพรานเสร็จ พวกชาวบ้านก็ขอตัวอนุญาตกลับ เพราะว่าไม่กล้าเข้าไป และก็ไม่เคยมีใครเข้าไปด้วย เพราะมันเป็นจุดเสี่ยง และอีกอย่างหนึ่ง เข้าไปก็มีแต่อันตรายถึงชีวิต พอส่งเสร็จ นายพรานก็เดินทางเข้าไปในป่า ที่ห้าง นายพรานคนนั้นอยู่เมื่อคืน พอนั่งคุยกันไปจนมืด จุดไฟ นั่งคุยกัน พอมืดแล้วก็ปีนกันขึ้นห้าง เพื่อรอเสือ พอรอ จนถึงดึกดื่นประมาณ4 ทุ่มณเวลานั้น สมัยนั้นยังไม่มีนาฬิกา ยังไม่มีเครื่องมือ อะไรต่างๆไม่มีมือถือ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านชนบท ห่างไกลกรุงเทพห่างไกลความเจริญ ตอนนั้นเองพวกเรารอเวลากันอยู่นานเพื่อจะรอเสือสมิง สุดท้าย ป่าก็เงียบวังเวงน่ากลัวขนลุก อย่างกับป่าช้าอย่างไงอย่างนั้นเลยครับ แต่ว่าพวกผมรอไปรอไป จนผมไปเจอ เงาดำ เป็นรูปร่างคนอีกแล้ว แต่คราวนี้ มันมา เป็นชาวบ้านเป็นผู้หญิง แก่ๆเหมือนเดิม แล้วมันก็จะเดินเข้ามาแล้วมันก็บอกว่า หิว ฉันหิว ฉันหิว หิว พูดจนกันเป็นชั่วโมง นายพรานคนหนึ่ง เป็นคนที่อยากจะช่วยคนอื่นเมตตาคนอื่น แต่นายพรานคนนั้นก็บอกว่า อย่าเพิ่งลงไป นั่นน่ะเป็นกับดักนะ ห้ามลงไปเด็ดขาดนะ นายพรานคนนั้นพูด แล้วบอกว่าเอาปืนจ่อมัน แล้วพวกเราก็เตรียมยิงมัน ก่อนที่จะจ่อ พรานพวกนั้นก็ลงอาคมท่องคาถาอะไรบางอย่าง แล้วก็จะเตรียมยิง พอยิง เสือสมิงก็ดิ้นรนทุรายและกรีดร้องอีกครั้งจนกลายร่าง มันขู่คำราม และมันก็รีบปีนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มันขย่มห้าง และมันก็ เขย่าเขย่าเขย่า จนนายพรานพวกนั้นเกือบจะเซ เกือบจะตก แต่โชคดีที่ยังจับไว้ได้แล้วก็ท่องคาถาแล้วก็ยิงอีก3 ครั้ง หลังจากนั้น เสือสมิงก็สิ้นฤทธิ์ พอมันตายลง หมู่บ้านแห่งนี้ ก็ได้กลับมาสงบอีก นายพรานพวกนั้นเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วเขาก็ไปบอกข่าวดีกับชาวบ้านว่า เสือสมิงตายแล้ว ตอนนี้ ไม่มีอะไรมารบกวนพวกคุณอีกแล้วชาวบ้านดีใจ นับแต่นั้นมา หมู่บ้านแห่งนี้ ก็สงบอีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ